ด่วนครม.เคาะแล้วแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองให้ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเร่งจ่ายเงินครั้งแรกมกราคม หกแปด เช็คเลยใครได้บ้างนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับก็มาติดตามความคืบหน้าข่าวสารโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกันต่อนะครับล่าสุดนะครับวันนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ครม.ก็เคาะแล้วนะครับแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทให้กับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับโดยครม.ก็เคาะแล้วนะครับไฟเขียวแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองให้กับผู้สูงอายุเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับก็แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับว่าที่ประชุมนะครับเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพนะครับแล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้สูงอายุให้มีโอกาสการเข้าถึงนะครับใช้จ่ายที่จำเป็นโดยการยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ โดยมีเป้าหมายนะครับก็คือผู้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งจะจ่ายเงินแก่กลุ่มเป้าหมาย หนึ่งหมื่น บาทต่อคน โดยนะครับนายกก็แถลงนะครับว่าให้เร่งจ่ายเงินครั้งแรกนะครับย้ำนะครับครั้งแรกภายในเดือนมกราคมนี้นะครับผ่านบัญชีพร้อมเพย์ซึ่งนายกก็บอกนะครับว่าการจ่ายเงินครั้งแรกอาจจะแบ่งจ่ายนะครับตามเลขบัตรประชาชนอาจจะมีการโอนเงินหลายวันนะครับเพราะว่าคนก็ได้รับสิทธิ์ก็มีหลายล้านคนยังไงก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีการโอนเงินกี่วันแล้วก็โอนให้วันไหนกันนะครับสำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนี้ใครจะได้บ้างนะครับเบื้องต้นนะครับจะต้องเป็นประชาชนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับมีสัญชาติไทยเป็นผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ได้รับเงินก้อน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองต้องเป็นนะครับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้นคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็หมดสิทธิ์ทันทีนะครับแล้วก็ตัดสิทธิ์คนที่รับเงินเฟสหนึ่งไปแล้วกลุ่มเปราะบางก็หมดสิทธิ์เช่นกันไม่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนะครับไม่มีเงินฝากตู้บัญชีเกิน ห้าแสน บาทไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์หรือเรียกเงินคืนในมาตรการอื่นๆของรัฐบาลไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการอื่นๆของรัฐบาลนะครับแล้วก็จ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองก่อนตรุษจีน หกแปด แน่นอนนะครับก็ไปฟังนายกรัฐมนตรีนะครับแถลงเรื่องการแจกเงินหมื่นให้กับผู้สูงอายุกันอย่างชัดๆกันเลยนะครับ
เรื่องต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะรอคอยนะคะครม.ให้เห็นชอบ ที่กระทรวงการคลังตามกระทรวงการคลังนะคะที่เสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะผ่านผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของผู้สูงอายุนะคะให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่จำเป็นโดยการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ที่มีสัญชาติไทยและมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปี ขึ้นไปนะคะซึ่งจะจ่ายเงินแก่กลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนนะคะโดยให้เร่งจ่ายเงินครั้งแรกภายในเดือนมกราคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะโดยการผ่านบัญชีพร้อมเพย์ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับรับชมคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ